สามสิบแล้วครับ สามสามแล้วครับ เอ้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไหลไม่หยุดแล้วอย่างเงี้ยคำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำน้องๆหนูๆเด็กๆทั้งหลายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่เตือนน้องๆแล้วนะบอกแล้วอย่าหาว่าไม่เตือน ไปสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตบเว็บแตก อยู่กับผมตบเว็บครับ คนดีคนเดิม ก็วันนี้จะมาเล่นเกมค่าย พี พี นะมีคนแนะนำเข้ามานะครับเป็นเกมเกม ใหม่แล้วกันใหม่ได้อยู่นะมันมีใหม่กว่านั้นไงเมื่อกี้นะแต่ก็เลยก็เป็นเกมใหม่แหละชื่อเกมว่ายำยำนะเขาบอกว่าเกมเนี้ยพี่แตกยากต้องสุ่มด้วย จะสักแค่ไหนเชียววะก็เลยอยากจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูซะหน่อย
Okay.
อย่าลืมก่อนเล่นอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะ ลิงก์ด้านล่าง กระตบเว็บแตกปะวันนี้เป็นวันที่ห้าพันมาแรกก็ซื้อพันหนึ่งแล้วกันซื้อเลยไม่รีรอ เราจะ ต้องสุ่มด้วยใช่ไหมมันมีสุ่มใช่ไหมอ๋อชัดเลยกดเลย ว่าถ้ามีสุ่มเนี่ยซื้อ ทีละพันพอ คือมันไม่ได้เล่น เฮ้ยติมุเรียบร้อยอ๋อถอยกลับ ก็นึกว่าไม่ได้เล่นกดต่อดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยยายายา หมุนตันสักทีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันดีหรือไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเลี้ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ควงอะ ทำไมเอ้ยเฮ้ยหมุนแขนกล้ามขึ้นแล้วมั้ง ใจเย็นกล้ามขึ้นแล้วมั้งผมว่าค้างแล้วแบบเนี้ย ไม่รู้มันเป็นที่เน็ตผมหรือว่ามันเป็นที่ ของค่าย พี พี นะ เอ้ามาแล้ว เฮ้ยจะถอยไปถอยกลับอย่างนี้เหรอ เอาสักทีเถอะ เอออีกทีเดียว อีกขออีกทีเดียวเท่านั้น จบ หมุนตันแต่ไม้แรกแตกไม้แรกก็เลิกเลยไม่รออีกแล้วไปก่อน ไม่มีการพูดปั้มตำเพลงอะไรใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวผมเอาตัวหลบให้ ผมผมลองเข้ามาดูแป๊บนึงนะเมื่อกี้คือผมอยากรู้ว่ามันดูลายการจ่ายยังไง <laughs> เนี่ยอ๋อแต่อ๋อเข้าใจน่าจะเป็นต้องต้องเป็นตัวติดกันเห็นป่ะแล้วมี วาย อยู่นี้
Okay.
ตัวคูณเพิ่มทีละสามเลยนะ
Wow.
ทำไปเล่นไปนะไม่น้อยเอ้ย free spin จากอะไรอ๋อมีตัวนี้คือเพิ่ม free spin เหรอสวยดิแบบเนี้ย เอ้าเมกะไปแล้วสามร้อยเก้าสิบหก มันเลยปรับเสียงให้อยู่ไง เอาละชนะแบบต่อเนื่อง สิบห้าแล้ว ขอชนะต่อเนื่องหน่อยเออต้องงั้นดิวะ nice nice ร้อยห้าสิบว่ะ แตกแต่ไม้แรกไปเลย โอ้ย ไม่ผมยังไม่ดูนะว่าตัวอะไรแพงสุดอะโอ้โหเต็มแผงแบบนี้คูณสิบแปด ไม่เห็นเซนเซเลยอะ nice อย่างเดียวเลย ไม่ขาดทุนแน่นอนไม้นี้ ขาดทุนก็โกงแล้ว อือหือคูณยี่สิบสี่ไปแล้วเก็บตัวคูณไปก่อน เอ้ยแต่ยังไม่ว่าวเลยนะ เข้ามาเล่นยังไม่ว่าวเลย เนี่ยชนะตลอดเลย คูณยี่สิบเจ็ดแล้ว สามสิบแล้วครับ สามสามแล้วครับเอ้าไปเรื่อยไม่หยุดไหลไม่หยุดแล้วอย่างเงี้ย โอ้พูดเมื่อกี้ไหลไม่หยุดหยุดซะแล้ว สามหกแล้ว เอ้ยนี่ว่าวแล้ว เริ่มแล้วพอคูณเยอะในค่ายเอาแล้วเริ่มแล้ว ใจเย็น ยังไงสวยดิ ได้ใช้ได้ใช้ไงตอนไหนไหนต่อเอาเค้กมาอีกอะ เมกะไปก่อน คูณสี่สิบสองแล้วครับ เอาหน่อยเอาหน่อยแตกหน่อย มาขนาดนี้แล้วแต่เออไปอีกอย่าไปหยุด มาขนาดนี้แล้วคูณห้าสิบเอ็ดแล้ว ขอ free spin เพิ่มเลยดิ เชฟโผล่มาเชฟ เชฟครับเชฟโผล่หน่อยครับเชฟ เอา ก็อย่างนั้นดิ เปลี่ยนเป็นพวกนี้ได้ไหมเบอร์เกอร์น่าจะเป็นตัวแผงเบอร์เกอร์สปาเกตตี้แล้วก็ไอเนี่ยอะไรขาวๆนะ โอ้โหอีกทีสุดท้ายอย่าว่าวนะ โอ้ไปทางว่าวซะแล้วแต่ได้กำไรนะ ถ้าอย่างนั้นนะจัด น้ำขึ้นให้รีบตัก ไม้นี้ ลองไม่ต้องหมุนตันดูไหมกดทีเดียวพอแล้วไปเลยเล่นเลยเออ ไม้แพง นี่กดแบบว่าไม่ตั้งตัวด้วยที เฮ้ย เหลือศูนย์คือไม่เล่นใช่ปะ ชัดเลย พอซื้อไม้แพงไม่ได้เล่นเลยครับชัดเลย สองไม้ว่าหมด ไม่น่ารอด ไม่มีการรีรอใดๆทั้งอ้า อีกทีหนึ่งคือไม่เล่นแล้วนะ ขอแค่แปดหมุนมันยากจังวะ เรียบร้อย เจ๊ง ได้อะไรไม้แรกที่เหลือเจ๊ง พูดตรงนี้เลยนะเดี๋ยวกูจะกลับมาเอาคืนแน่นอนแล้วเดี๋ยวเจอกันไอเกมเนี้ยหลอกล่อกูอะ เจองบเยอะแน่น้อยๆไม่ชอบเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับกับตบเว็บแตก บาย